สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับรายการทีวีไดใหญ่ของเรานะคะ วันนี้เราได้เชิญรองศาสตราจารย์มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานของการควบคุมระยะไกลนะคะ การควบคุมระยะไกลนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาศาสตราจารย์ เรามาทำความรู้จักกันก่อนเล็กน้อยค่ะ การควบคุมระยะไกลนะคะ ก็เหมือนการ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ใช้ควบคุมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ภายในบ้านนะคะ อาจจะเป็นการควบคุมที่ ในระยะสั้นๆ หรือว่าระยะไกลๆออกไปเป็น10 กิโลเมตร ก็แล้วแต่รูปแบบที่เราจะออกแบบออกมานั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เชิญรองศาสตราจารย์อภิญญายอดสวัสดิ์นะคะ มาให้ความรู้แก่รายการของเรานะคะ ก็เป็นเกียรติกับทางรายการอย่างมากเลยค่ะ ก็ขอเชิญพบกับท่านรองศาสตราจารย์อภิญญายอดสวัสดิ์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ท่านอาจารย์เนี่ยอธิบายนะคะ เกี่ยวกับหลักการทำงานของการควบคุมระยะไกลนะคะ ว่ามันทำงานยังไงนั่นเองค่ะ เชิญท่านรองศาสตราจารย์อภิญญาให้ความรู้ได้เลยค่ะ
<coughs> ก็เครื่อง ควบคุมระยะไกลเนี่ยนะมีการสั่งงานแบ่งออกเป็นสองแบบนะ
ค่ะ
การสั่งงานแบ่งออกเป็นสองแบบก็จะมีเรื่องของรหัส แล้วก็ตัวพาสัญญาณนะจ๊ะซึ่งรหัสนะจ๊ะ ก็ตัวควบคุมระยะไกลนะก็จะมีแบ่งออกเป็นสองอย่างคือจะเป็นรหัสกับตัวพาสัญญาณออกไปถ้าเป็นรหัสเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณแบบดิจิตอลรหัสเนี่ยจะเป็นตัวที่แปลง แบบอาจจะหมายถึงถ้าเป็นวิทยุก็คือรหัสจะแปลงเป็นรายการต่างๆแต่อย่างที่สองคือตัวพาสัญญาณตัวพาสัญญาณเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางที่จะนำรหัสไปยังตัวรับเพื่อแปลงให้กลายเป็นสิ่งที่รหัสกำหนดมา ซึ่ง อย่างเช่นถ้าเป็นรายการวิทยุ ถ้าเป็นรายการวิทยุเนี่ยก็จะมีการแปลงรหัสให้กลายเป็นเสียงออกจากลำโพงนั้นๆ และตัวพาสัญญาณก็จะแบ่งออกเป็น3อย่าง สามอย่างใช่ เดี๋ยวฉันจะส่งให้คุณเนตรนภาและคุณศิริลักษณ์เป็นการบอกต่อจากหน่วยรายงานข่าวนอกสถานที่ค่ะ เชิญค่ะ
ต่อมาเราจะมาดูแบบแรกกันนะคะ ก็คือแบบใช้สายนำสัญญาณ ก็คือวิธีนี้จะใช้การส่งรหัสผ่าน ตัวนำหรือสัญญาณโดยตรงค่ะ เราจะมาดูวิธีที่2นะคะ ก็คือ การใช้แสงเป็นตัวพาค่ะ ก็คือวิธีนี้จะ ใช้รหัสเข้ากับแสง ก็คืออาจจะเป็นแสงที่เรามองเห็น เช่น การสื่อสารผ่านใยแก้ว หรือแสงที่เรามองไม่เห็นก็คือแสงอินฟราเรด เช่นรีโมททีวีเป็นต้นค่ะ
3. แบบใช้คลื่นวิทยุเป็นตัวพาไป โดยวิธีนี้จะใช้การผสมรหัสเข้ากับคลื่นวิทยุ โดยมี 2 เงื่อนไขด้วยกันค่ะ ข้อแรก ความถี่วิทยุที่ใช้ส่งและรับจะต้องเป็นความถี่เดียวกัน และข้อ 2 รหัสที่ใช้จะต้องเป็นรหัสเดียวกันค่ะ
คุณเคยเจอกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ถ้าคุณเคยเจอเครื่องควบคุมระยะไกลสามารถช่วยคุณได้ ไปดูกันเลยแต่
คุณเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ้างหรือเปล่าที่เวลาคุณทำงานหนัก และต้องโทรธุรกิจกับลูกค้าไปด้วย แถมคุณยังต้องใช้มือทั้งสองข้างพิมพ์งานทำให้คุณไม่สะดวกเป็นอย่างยิ่ง จนคุณเกือบจะเป็นบ้า ในบางครั้งโทรศัพท์ที่คุณคุยอยู่อาจจะตกลงไปโดยไม่ทันสังเกต วันนี้ทีวีได้ใหญ่ขอเสนอลำโพงบลูทูธทูทูทูทำให้คุณคุยโทรศัพท์กับลูกค้าโดยที่ไม่ต้องจับเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากนวัตกรรมเครื่องควบคุมระยะไกลนั่นเอง เคยเจอบ้างหรือเปล่าที่บางครั้งเวลาคุณกำลังรับชมโทรทัศน์อยู่ในบ้านนั้นแสนสบาย แล้วอยากจะเลื่อนช่อง เนื่องจากเป็นข่าวที่น่าเบื่อ แต่ร่างกายของคุณไม่เอื้ออำนวยมากยิ่งนัก อยากจะลุกไปเลื่อนก็ลุกไม่ไหว แถมที่บ้านก็ยังไม่มีใคร เราจะทำอย่างไรกันล่ะทีนี้จงต้องพยายามลุกไปเองก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้ ทีวีใหญ่ขอเสนอรีโมทคอนโทรลโทรทัศน์ให้ท่านสามารถกดเลื่อนช่องทีวีได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องลุกไปกด เพียงแค่นี้ท่านก็สบาย เคยเจอบ้างไหมที่ท่านกำลังเล่นคอมพิวเตอร์หรือเล่นเกมออนไลน์อย่างหัวร้อนตีป้อมก็ยังไม่แตกแถมเวลาหัวร้อนอยากจะเอาค้อนทุบคอมพิวเตอร์แต่ก็ช่างเสียดายเราก็ไม่สามารถทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ได้อยากจะดึงเมาส์ให้ขาดเมาส์ก็ดันติดสายจะทำยังไงล่ะทีนี้ หัวร้อนมากๆทีวีใหญ่จึงขอเสนอเมาส์ไร้สาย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 ให้ท่านสามารถดึงเมาส์ได้อย่างสบายใจเนื่องจากไม่มีสายเป็นเมาส์แบบบลูทูธนั่นเอง
แล้วท่านผู้ชมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า เวลาไปเที่ยวกับแฟน
เต็งเปิดประตูไป
อยากจะเอารถเข้าไปจอดในบ้านแต่แฟน
อะไรอ่ะ
ไปเป
ขี้เกียจไปเปิดปิระตู
ด
ไม่เอาไม่อยากเปิด
เราก็ขี้เกียจจะทำยังไงล่ะทีนี
เร็วดิ
ไม่เอา
้
ไปเดี๋ยว
ไม่ไป
ตบเลยไป
ไม่เอาไม่อยากเปิด
ทีวีใหญ่ขอเสนอ รีโมทเปิดประตูบ้าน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  เพียงแค่ท่านกดปุ่ม ประตูบ้านของท่านก็เปิดออกมาเองได้ดังต้องมนตรา
การทำงานของรีโมทอินฟราเรด เมื่อเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่ง จะมีรหัสประจำปุ่มออกมา รหัสนี้จะถูกเข้ารหัสผสมกับแสงอินฟราเรด ตัวพาสัญญาณจะต้องหันตัวรับและตัวส่งให้ตรงกัน และไม่มีสิ่งกีดขวางเส้น
ช่วงนี้นะคะก็มาถึงท้ายรายการทีวีไดใหญ่ของเราแล้วนะคะ ทางรายการนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยจะได้รับความรู้จากเราไปไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีได้พัฒนาแล้วก็ก้าวไกลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้ก้าวทันไปกับมันนะคะ พร้อมๆกับรายการของเราค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ก็ตอนนี้หมดเวลาของเราแล้วก็ขอขอบคุณและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
నీ జతగా నేనుండాలి, నీ ఎదలోనే నిండాలి, నీ కథగా నేనే మారాలి, నీ నీడైనే నడవాలి, నీ నిజమైనే నిలవాలి, నీ ఊపిరి నేనే కావాలి.